แก้ GTA Fivem ขึ้นขอบขึ้นขอบจอแบบนี้ นะฮะ
บ่เวิร์กอะสบายกระเป๋าเนาะ
ไปเช็คไปเช็ค
เนาะไอ้คนว่าสบายกระเป๋าคนเนาะ
resolution ก่อน นะ ที่ขวาหน้าเดสก์ท็อปไปเช็คว่าหน้าจอเท่าไหร่ครับ อันนี้พันหก พันหกคูณเก้าร้อย ก็ให้ตั้งให้เป็นพันหกคูณเก้าร้อย เปิดขึ้นมากด อี เอส ซี ไปที่ Setting ครับ ลงมาที่ Advanced Graphics ปรับเปลี่ยนตรง Windows ให้มันเป็น Full Screen แล้วก็ปรับตรงนี้ให้มันเป็นเนี้ยจะเห็นว่า มันจะตรงกับ กับหน้าจอเรา เราก็กด Space Bar เพื่อเซฟ ปึ๊บ Enter เห็นไหมหายไปละ
หายไปแล้ว
แค่นี้เอง
เออหายไปแล้ว
นี่
ออกเส้นหนึ่ง
โอเคจบครับ
ทำไมหุ่นอ้วน
ใช่ ต้องลองปรับส่วนนี้ ส่วนนี้ดูเรื่อยๆ เอาใกล้เคียงกัน ใกล้เคียง